สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็จะพาท่านผู้ชมมาทำเมนูที่เป็นยอดฮิตเลยก็คือเมนูต้มยำกุ้งแต่วันนี้พิเศษคือเราจะทำต้มยำกุ้งสองแบบคือต้มยำกุ้งน้ำข้นกับอีกสูตรหนึ่งเราจะทำต้มยำกุ้งน้ำใสก่อนอื่นมาดูเครื่องปรุงก่อนว่ามีอะไรบ้างปกติของเครื่องต้มยำเลยก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงมะขามเปียกเราจะใส่ไปด้วยตอนที่เราต้มน้ำนะคะเป็นตัวตั้งต้นของความเปรี้ยวแล้วเดี๋ยวความเปรี้ยวเนี่ยเราจะมาตัดอีกทีนึงด้วยมะนาวแล้วก็จะมีเห็ดฟางมีรากผักชีมะเขือเทศใบผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูดและตัวนี้ก็คือใบกะเพรานะคะใบกะเพราตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะใส่ในต้มยำกุ้งน้ำใสขาดไม่ได้เลยก็คือกุ้งนะคะวันนี้เราใช้กุ้งขาวนะขนาดไซส์ใหญ่เลยนะคะเครื่องปรุงของเราก็จะมีเกลือพริกเผานมข้นจืดพริกขี้หนูสดนะคะอันนี้เราโขลกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็น้ำปลาเราใช้ส่วนผสมเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ หลังจากที่เราเอาหม้อขึ้นมาตั้งเตาแล้วรอให้น้ำเดือดนะคะตอนนี้น้ำของเรานะคะเริ่มเดือดเราก็จะใส่พวกเครื่องสมุนไพรลงไปก่อนเลยนะนี่ก็จะเป็นรากผักชีนะคะ ข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็ที่บอกไปนะคะมะขามเปียกใส่ไปตั้งแต่ตอนนี้เลยให้ความเปรี้ยวออกมามันก็จะได้ความเปรี้ยวที่หวานกลมกล่อมนะคะและนี่ก็จะเป็นหอมแดงซอยหยาบๆนะคะตัวนี้ ตัวหนึ่งก็คือเกลือนะคะช้อนโต๊ะนะคะก็ประมาณนี้ ตอนนี้คือเราจะทำน้ำต้มยำไว้ก่อนนะคะน้ำต้มยำหม้อนี้เราจะทำแบบเป็นต้มยำปกติก่อนแต่เดี๋ยวพอเราปรุงเป็นน้ำข้นกับน้ำใสเราจะแยกหม้อนะคะเราจะใส่เครื่องทุกอย่างเดี๋ยวพอสมุนไพรเราส่งกลิ่นหอมต้มไปสัก สองสาม นาทีนะคะ กลิ่นเครื่องสมุนไพรออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปใส่เห็ดฟางนะคะ ต้มไปอีกสักนิดนึงนะคะให้เห็ดเขาสุกได้ที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นเติมน้ำปลานะคะ โอเครสชาติดีแล้วทีเนี้ยเราจะเริ่มปรุงละหม้อแรกที่เราจะทำเราจะทำต้มยำน้ำใสก่อนนะคะ อันนี้จากหม้อที่เราต้มหม้อใหญ่เรามาตักแบ่งใส่หม้อเล็กนะคะอันนี้เราจะทำน้ำใสก่อน ต้มยำน้ำใสสูตรนี้ของเรานะคะรสชาติก็จะจัดจ้านจะมีทั้งความเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมของใบกะเพราน้ำใสจะไม่ใส่มะเขือเทศน้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ใส่กุ้งไปเลย เราใช้กุ้งห้าตัว อันนี้เราไม่เอาหัวกุ้งออกนะคะเพราะว่าตรงหัวกุ้งมันก็จะมีมันกุ้งทำให้รสชาติของต้มยำเรามันหอมมันมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้จะใส่แค่นี้ปล่อยให้กุ้งสุกนะคะ ตัวเขาก็จะขาวนะจากตัวใสก็จะกลายเป็นตัวขาวแดงจะสุกช้านิดนึงนะเพราะว่ากุ้งมันตัวใหญ่ปกติถ้าเราไซส์เล็กกว่านี้นิดนึงนะคะมันแป๊บเดียวโดนน้ำแป๊บเดียวก็สุกแล้วแต่เนี้ยกุ้งเรามันไซส์ใหญ่มากวันนี้ถ้าต้มนานมันก็หดนะคะอ่าได้ละเดี๋ยวเราจะเอาลงนะคะเราจัดจานกัน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเราตักใส่จานแล้วสำหรับเมนูต้มยำกุ้งน้ำใสสำคัญคืออย่าลืมใบกะเพราค่ะอันนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะเรายังเหลืออีกหนึ่งเมนูนะคะก็คือต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะเดี๋ยวเรามาทำเมนูต่อไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจัดจานวางคู่กันเลยว่าเมนูไหนเป็นยังไงคะ หลังจากที่เราทำต้มยำน้ำใสเสร็จแล้วนะคะเราก็ทำต้มยำน้ำข้นใช้น้ำต้มยำอันเดิมที่เราทำไว้นะคะอันนี้ไม่ใส่น้ำมากเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมันมีนมข้นอีกเดี๋ยวพอน้ำเริ่มเดือดใส่พริกเผาเลยนะคะ พอใส่พริกเผาลงไปสีก็จะออกแดงละตัวนี้ต้องชิมก่อนนะคะก่อนที่เราจะเติมพริกขี้หนูลงไปนะว่าพริกเผาเราเนี่ยเจ้านี้พริกเผาเขาเผ็ดอยู่แล้วชิมดูก่อนว่ามันมีความเผ็ดตามที่เราต้องการหรือยังอ่าถ้าพอดีแล้วไม่ต้องเติมพริกหรือว่าถ้าอยากเพิ่มความเผ็ดลงไปอีกก็เติมอีกได้ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ อ่า น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่กุ้งเลยนะคะ อ๋อ ไม่คนแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้แค่ ให้กุ้งมัน แช่ไปในน้ำหน่อย ใส่มะกรูดนะคะใบมะกรูดผักชีฝรั่ง อันนี้กุ้งเราสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่นมข้นจืดลงไปเลย เดี๋ยวขอชิมรสชาติก่อนนะคะ เราจะได้ปรุงเพิ่มอ่ะเติมไปแค่นิดเดียวพอนะคะ อ่า ให้หอมน้ำปลาอีกหน่อยเพราะว่าเราใส่นมไปปุ๊บรู้สึกน้ำเขาจะจืดลงนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะตักใส่ชามกัน เดี๋ยวเราเติมมะนาวไปอีกนิดนึงนะคะเพิ่มความเปรี้ยว ชิมรสชาติตามต้องการเลยนะคะ อืมโอเคแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นหน้าตาก็น่ารับประทานเนาะทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยแน่นอนทั้งตัวน้ำใสนะคะ อ่าแล้วก็น้ำข้น สองเมนูชอบเมนูไหนแบบน้ำข้นหรือแบบน้ำใสหรือจะทำทั้งสองแบบเลยก็ได้นะคะฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะช่องอร่อยลิ้นแตกทาง YouTube ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ